วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ได้เวลาเขาเลิก ดูเงินทองเต็มที่นอนเลย โอ้ยห้องนี้ดีอยู่แล้วรวยถ้ามีพ่อมีแม่มาให้พรนะครับ
นับมาหรือเปล่าว่าเงินออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนเก็บจะไม่เท่าเดิมนะไอ้แฟนไอ้แฟนเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
นี่เป็นวันดีนะครับ ห้องนี้เงินทองเต็มเลย สีสีมือนี่ โอ
นี้
ยดู
่ เงินทองเต็มบ้านเต็มห้องเต็มเมืองเล
นี่พ่อแม่มาให้พรนะครับ
ย เงินเต็มเลยนี่น้องโฮมน้องเฮาเงินเต็มเล
โอ้ย เจ้าหนี้ไม่ต้องมานะครับเป็นเจ้าหนี้ไม่ต้องมา
ย
โอ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
น้องโฮมยิ้มก่อนน้องโฮมยิ้มก่อนเร็ว
โอ้ยมีเงินมีทองให้พ่อให้แม่ให้หลานให้น้องใช้เยอะๆนะครับอุ้ยหัวปกอุ้ย
ไหนยิ้มไหนยิ้มไหน
หวานพูดก่อน
เมื่อวานเจอนักร้องนำอิงฟ้า
ขอให้รวยๆค่ะ
อยากขอให้รวยๆค่ะ
เฮงเฮง ห้องนี้ดีอยู่แล้วรวย มีตังค์ซื้อของเล่นให้หนูเยอะๆ
เยอะๆเยอะๆก็ดีเยอะๆแหละ
เอ้ย